ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มี isuzu mu-X มานำเสนอครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า DVD ครับ ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน ครับ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับนะเลขไมล์แสนสองนะราคาถูกๆอย่างนี้ครับ นานๆจะเข้ามาทีครับนะรีบๆเลยครับนะนี่เป็นรถเข้าใหม่นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน แน่นอนนะ คันนี้สวยๆ กับป้ายทะเบียนครับ ห้าศูนย์เจ็ดสาม ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า DVD ครับนะก็ถามว่าแตกต่างจากตัว Navi ไหม จากตัว d i o n i c ไหมไม่ได้แตกต่างกันนะ แตกต่างกันแค่ไม่มี Navigator แค่นั้นครับนะด้านในเหมือนกันหมดมีจอกลางเหมือนกันหมดครับล้อแม็กสวยๆครับของแท้จาก isuzu แล้วเรียบร้อย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับซื้อรถกับผมได้นะ ผมมีบริการส่งทั่วประเทศครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มี isuzu mu-X มานำเสนอครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ครับ DVD นะขับ สอง คันนี้ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน ครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดสิบสี่ งวดได้ครับนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนะอยู่ประมาณนี้เลยสวยๆครับนานๆจะเข้ามาทีนะกับราคาที่ต่ำกว่า เจ็ดแสน ครับต้องคันนี้เลยครับรถปี สองพันสิบเก้า ด้วยครับสีสวยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วครับนะบอกเลยว่าเพิ่งชงเสร็จนะแต่ยังชงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะเราแค่ล้างและถ่ายรูปเข้าใหม่แค่นั้นเลยครับกับคันนี้อยากให้ดูสภาพเดิมๆครับว่ารถแรกเข้าเป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำครับด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังสองชั้นครับนะเป็นเอกลักษณ์ของตัว มิวเอ็กซ์ เขาอยู่แล้วครับนะเป็นโฉมหน้าเหมือนคล้ายๆเหมือนตัวของ D-Max นะครับก็เขาเรียกว่าตัวหน้าหล่อครับนะตรงนี้ครับโลโก้คำว่า isuzu นะก็สีสวยเท่ๆใครเป็นสาวกห้ามพลาด ด้านหน้าครับไฟด้านหน้าครับมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัว Daytime แบบ Lighting เป็นเส้นสีสวยครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยคิ้วโครเมียมสีสวยครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นสีดำเป็น no black นะแจ่มๆแบบนี้เลยแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงก็คมๆครับนี่นะรอยลักยิ้มแทบไม่มีแล้วก็สันเหลี่ยมนี้บอกเลยว่าอื้อหือแจ่มมากครับแก็บระหว่างกันชนด้านหน้าครับแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กปัดเงาสี two-tone ของแท้จาก isuzu แล้วเรียบร้อยครับนะอือหือนะสวยไหม ผมว่าสวยนะอ่าเอาไปใช้งานยาวๆครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเลยมาในขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็ภายในซุ้มล้อผมให้ดูก่อนนะครับตัวโช้คสวยๆอย่างนี้ครับเดิมๆนะผมบอกเลยว่าเดิมๆอาจจะมีตมอาจจะมีอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าได้ล้างนี่บอกเลยว่าแจ่มจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับตัวกระจกครับเป็นโครเมียมนะครับก็ตัดกับสีบรอนซ์ก็สีสวยครับรอยเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์แทบไม่มีนะให้ดูแสงที่กระทบกับ กับตัวผมนี่นะบอกเลยว่านี่ครับเหมือนกระจกมากนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างผมขออนุญาตเดินออกครับจะได้เห็นกันนะครับ นี่เลยครับผ่อนไม่เกิน หมื่นสองพัน พี่ได้ขับ MU-X ครับรถเจ็ดที่นั่ง ppv คันนี้เลยครับอยากได้ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับอยู่กับไลน์นี้อยู่ด้านล่างแล้วครับนะผมขออนุญาตว่าให้โทรหาผมดีกว่าเพราะอะไรครับผมขอเวลาแค่สิบนาทีนะครับ ในการพูดคุยสอบถามข้อมูลรู้เลยว่าลูกค้าซื้อได้ไม่ได้หรือรู้เลยว่าลูกค้าเครดิตดีไม่ดีนะครับ หรือถ้าลูกค้าซื้อไม่ได้ต้องทำยังไงในในอนาคตนะถึงจะซื้อได้นะครับนะผมบอกงี้เลยก็บันไดก็อยู่ในสภาพสวยๆปกติมือจับโรงโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะกระจกของแท้นะครับ กระจกของแท้ผมเดินดูให้รอบคันแล้วนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ มาในขนาดฟิล์มประมาณสี่สิบนะผมให้ดูก่อนนี่เลย ฟิล์มสี่สิบถามว่าแตกต่างจาก สีจริงไหมให้ดูเทียบเลยครับผมว่าสี่สิบนี้กำลังพอดีนะ ไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปครับอยู่ในสภาพดีปกติแล้วก็ตรงนี้เป็น soft touch ตรงประตูเป็น soft touch ไล่ตะเข็บสีขาวสีสวยตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black แล้วเรียบร้อยในส่วนของตัวเบาะครับเป็นเบาะทรง six pack อ่าเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับก็สีสวยเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวพร้อมกับนี่ครับบอกเลยว่าตัวใหม่นะตัว All New ไม่มีให้นะครับนะจอกลางเป็นจอกลางของแท้ครับ นะ จอกลางของแท้จาก isuzu ครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแล้วก็มีจุดปรับเลเวลของแรงลมของแอร์แอร์สามแถวให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับเบาะแถวที่สามครับ ก็อยู่ในสภาพดีปกติเลยนะครับไม่มีฉีกขาดไม่มียุบตัวนะครับคันนี้ซื้อไปคุ้มครับในรถเจ็ดที่นั่งด้วยเป็นรถครอบครัวเป็นรถ ppv นะ แล้วก็ช่วงล่างครับนะคลัสซีผมให้ดูก่อนนี่ครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับล้อแม็กสวยๆอย่างนี้ครับหายากครับบอกเลยว่าแจ่มมากรอยปีนฟุตบาทไม่มีเลยตัวกระจกด้านหลังครับ นี่นะ จุดไอน้ำไม่มีครับนะครับถ้ามีจุดไอน้ำจุด condense นะบอกเลยว่าตัวนั้นมีการแตกแล้วอากาศเข้าไปได้อยู่ในสภาพดีแล้วคันรถเกรด A อยู่แล้วครับเพื่อ เอฟ ซี และลูกค้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งครับนะลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มครับเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของนี่เลยเปิดมานะครับด้านใต้ของเขาเป็นปุ่มกดไฟฟ้านะปลดล็อกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลนกล้องถอยครับโคตรชัดนะเลนใสๆแบบนี้เลยด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว MU-X ครับนะเวลาเก็บเบาะแถวที่สามเก็บยังไงนะครับดึงอย่างนี้ครับ แล้วก็ดันครับ นี่นะถ้าเป็น Fortuner เขาจะเป็นแบบแขวนนะ ถ้าเป็น MU-X กับ Pajero เขาจะเป็นแบบพับเก็บลงอย่างนี้เลยแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้พรมตรงเนี้ยลูกค้าเก่าเขาติดตั้งมาให้อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ คันนี้มีถังให้นะครับอันนี้ก็ มาพร้อมกับตัวรถอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับนะในส่วนของถังดับเพลิงนะครับก็ถือว่าไม่กอกแกกนะหาอะไรมาลองก็ดีนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะเป็นพรมสามารถวางของได้อีกที่หนึ่งเลยครับชุดแม่แรงมีถ้าไม่มีคันไหนบอกผมคันไหนไม่มีบอกผมนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้รถทุกคันต้องมีอุปกรณ์แม่แรงและอุปกรณ์ถอดล้อให้ลูกค้านะครับแล้วก็ในสันเหลี่ยมของตัวขายึดครับนะหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะครับ นี่สีไม่แตกเลยครับท่อเฟกท่ออะไรอยู่ในสภาพดีตัวโช้คนี่ครับ ตัวยูครับตัวซีลครับไม่มีการเสื่อมสภาพนะรอยน้ำมันไฮดรอลิกเยิ้มไม่มีนะครับแล้วก็จุดเม็ดอาร์คจากสันเหลี่ยมครับคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่รถเกรด A นะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนะอยู่ในสภาพดีปกติแบบนี้หาได้ที่ไหนครับนะนอกจากที่เพชรยนต์นะครับก็ใครไวกว่าได้ก่อนแล้วกันคันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่แสนสองเองนะครับนะรถปีสิบเก้านะครับ ก็ถือว่าออปชั่นจัดมาเต็มได้ขับ MU-X ด้วยนะครับนะจอกลางบอกเลยว่าสีสวยอย่างนี้นะครับอ่าสีสวยแบบนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับนะมาในส่วนของด้านล่างครับนะตัวล้อครับนะสีเส้นครับนะยังอยู่ครบล้อยังไม่เคยแตะถนนเลยเดี๋ยวในส่วนของด้านล่างนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับอาอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีตมนิดนึงเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตรงนี้บอกเลยว่าฝุ่นออกหมดนะ เรามีเรามีไม้นะเรามีไม้ทำความสะอาดให้นะครับนะก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวานะครับแสงที่กระทบกับตัวรถก็เงาสุดแล้วก็สันเหลี่ยมนี่ก็คมๆล้อแม็กอีกฝั่งหนึ่งครับหน้าด้านหลังครับก็สีสวย คัสซีสวยๆแบบนี้ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมตัวบันไดอยู่ในสภาพดีครับมือจับเป็นโครเมียมโอ้โหนะ ล้ออีกฝั่งหนึ่งล้อหน้าครับ นะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับหัวน็อตนี่คมกริบนี่คือรถสภาพเกรด A ครับนะหาได้ที่ไหนนอกจากที่เพชรยนต์นะครับมา ในส่วนของด้านหน้าครับนะอ่า ก็นี่เลยมาดูคอนโซลตรงประตูก่อนตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black เป็น soft touch ไล่ตะเข็บสีขาวก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้เป็นหนังหุ้มแล้วเรียบร้อยกระจกไฟฟ้าครับออโต้ฝั่งคนขับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ central lock มีมาให้ปรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของหมวดลงที่ลาดชันครับนะควบคุมความเร็วเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ auto run ครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยกันล้อฟรีมีมาให้เหมือนกันนะโอ้โหมีมาเยอะนะ บอกเลยว่ามีให้มาเยอะครับนะแค่ตัว DVD นะตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในขออนุญาตเข้าครับน่าจะได้สตาร์ทรถกันให้เห็นกันนะครับ มา อ่าย้ำอีกทีครับนะฟรีดาวผ่อนแค่ หมื่น ครับนะฟรีดาวผ่อนแค่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ประมาณไม่เกิน หมื่นสองพัน หรอกนะครับก็ประมาณนี้เลยกุญแจเป็นแบบเสียบไขแบบนี้นะครับอ่าขออนุญาต เสียบครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะตัว Retro เทอร์ตี้ไนน์
อ่าเสียง
แต่ว่าถ้าในกลุ่มคนซื้อเทปเขาเรียกว่าเทปนอนเทปนอนคือเทปแบนๆแบบนี้ฮะคือเครื่องมันจะเป็นแนวแบนแต่ว่าหลักๆมันน่าจะเอาไว้อัดพวกแบบอัด
เสียงดีมากเลยลำโพงเสียงดีมากเลยนะครับน่าจะขออนุญาตลดเสียงนะกันนะครับ เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เนาะ
สกู๊ปอัดอะไร
อ่าโอเคครับ ก็หน้าจอแสดงที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสาม กิโลเมตรนะครับนะก็สีสวยไง top speed ให้มา สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่ หกพัน รอบนะก็โอเคนะ dashboard สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์แบ็กหน้าคู่นะครับนะแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งด้านหลังครับนะเสาเสา B ครับนะเสา C มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงเลยความปลอดภัยเขาจัดมาเต็มนะครับในส่วนของแดชบอร์ดครับนะจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์วางโทรศัพท์ครับนะจับโทรศัพท์ไม่มีนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับนะผมแนะนำให้เอาพระมาใส่ตรงนี้ดีกว่านะครับนะหาอะไรมาลองนิดนึงนะจะได้ไม่เสียงดังกอกแกกครับนะเอาพระมาวางไว้นี่ดีกว่านะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะแต่แต่ก่อนผมขับตัว D-Max D-Max ก็มีอย่างเงี้ยผมก็เอาพระมาใส่นี่แหละนะครับนะก็สีสวยแดชบอร์ดสีสวยอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์ครับนะเป็น manual ครับนะให้ความสปอร์ตมายิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยครับเมนูถามว่ามีอะไรบ้างครับนะก็มีครบคำเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติครับ media ก็สามารถทำได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ดิสได้ครับนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับแต่ไม่มีอย่างเดียวเลยคือตัว Navigator นะครับนะจะมีแค่นั้นถ้าแตกต่างจากถามว่าไอตัวตัว Navi The Onyx เนี่ย มีแค่นี้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับนะไม่ต้องแทงปลดล็อกครับ ไม่ต้องแทงปลดเกียร์ว่างนะเขามี shift lock ให้แล้วเรียบร้อยครับนะแค่กดปุ่มนะครับนะแล้วก็เข้าเกียร์ได้เลยเบรกมือในสภาพดีที่วางแก้วมีมาให้ที่พักแขนตรงนี้เป็น soft touch ครับ นะมีได้ให้แล้วสวยๆครับด้านด้านด้านในก็โอเคนะถือว่าโอเคครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผมขอย้ำราคาอีกทีครับคู่มือมีให้ครบครับนะคู่มือมีให้ครบแล้วครับนะหนาแบบนี้เลยนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคนะ อ่าถือว่าโอเคนะเปิดมาครับนะนี่เลยคู่มือนะ ใหม่ๆครับนะยังไม่เคยแบบว่า แกะอ่านเลยนะ ผมดูจากสภาพแล้วก็คือใหม่มากนะ อันนี้ก็ให้มาครบลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดูสำเนาให้แป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่า คันนี้เป็นเป็นรถปลดระวางจากบริษัทนะครับนะจากบริษัทนะ ขออนุญาตนะอ่าขออนุญาตไม่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง อ่าบริษัทไทยเพจกิจครับนะอ่า เลนส์เอค่ะนะครับนะก็เป็นบริษัทปลดระวางแล้วเรียบร้อยครับนะรถพวกนี้มันดียังไงมันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะครับนะหมดกังวลเรื่องน้ำมันของเหลวได้เลยครับรถเกรด A เราคัดมาอยู่แล้วครับนะที่เก็บของด้านบนก็มีสวยๆครับแล้วก็ช่อง ดี ซี สองโวลต์นะครับให้แม็กมาที่สองร้อยยี่สิบวัตต์นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ถือว่าเยอะอยู่นะสามารถซื้อมาได้นะครับแล้วก็เขามีจุดอันนี้นะ จุดแบบว่าตรงนี้นะ พาดสายออกมาได้นะกันโดนหนีบนะนี่นี่เห็นไหม นะไม่รู้ว่าเห็นไหมนี่นะ อ่านะกันหนีบสายนะก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยออกแบบมาดีนะออกแบบดีโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องครับนะอันดับแรกก็เลยดูฝากระโปรงก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าชอบดูฝากระโปรงก่อนนะครับก็หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบก็ก็สันเหลี่ยมนี้ก็สวยๆแบบนี้นะครับจุดพับจุดอะไรต่างๆครับนะการ การแบบว่าตีโป่งตีอะไรนะก็ถือว่าทำมาสวยนะการเชื่อมต่อจาก robot ครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีไม่มีฉีกขาดหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งก็คมๆแบบนี้ครับสีไม่แตกแน่นอนแล้วก็การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆการ mark จากโรงงานอยู่ครบตัวกรองอากาศเขาโคตรใหญ่นะผมบอกเลยว่าใหญ่มากนะเครื่อง ดี ดี ไอ ครับนะสี่สูบสิบหกวาล์วครับนะมี common rail ในตัวแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะครับ สิบสองถึงสิบห้า กิโลต่อลิตรแน่นอนนะครับนะสำหรับตัวเครื่องดีเซลนะครับก็ ถามว่าเขา test เขา test ที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่เขา test มา สิบสองถึงสิบห้า เนี้ยแต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงหรอกนะครับขับอยู่เอาสุดๆนะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะ อัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะครับนะก็ถือว่าประหยัดนะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ฐานมาตรผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคสวยๆสภาพห้องเครื่องแจ่มๆนี่รถเข้าใหม่นะรถเข้าใหม่นะครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับนะจุด nameplate จุดอะไรต่างๆครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นถุงเขาแกะออกนะแต่บอกเลยว่าตัวเลขนี่คมมากนะครับนะตัวเลขคมมากนี่ออกนะผมขุดออกให้ดูก่อนนี่ เป็นรอยน้ำไอซิลิโคนนี่เฉยนะออกอยู่นะครับนะก็คมๆแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ ก็แบบนี้เลยนะครับนะถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมได้ มาในส่วนสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้ก็ใครอยาก walk in เข้ามาครับนะผมอยู่ที่มีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งใครมาไม่เจอครับนะรบกวนเข้า Google Map ครับนะพิมพ์คำว่าเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ walk in เข้ามาติดต่อหาแมนน้อยเดี๋ยวผมบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วนะใครอยากได้ของแถมหรือใครอยากได้ข้อเสนอพิเศษครับติดต่อหาผมได้เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างนะครับก่อนจะเข้ามาก็โทรหาผมก็ได้นะครับนะผมแมนน้อยยินดีบริการอยู่แล้วสุดท้ายนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ